สวัสดีเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่งนะ ขุด เอ่อ หญ้าที่อยู่หน้าดินฝั่ง ข้างๆบ้าน แล้วเอามาใส่ตรงที่มัน มันต่ำ ทำอยู่อย่างเงี้ยจนฝ่า จนฝ่าจะกลับบ้าน ก็ เอาเฉพาะหน้าข้างหน้ามันที่แบบว่าหญ้ามัน หญ้ามันมีดินติดรากติดอะไรมาด้วย เอามาทิ้งโปะๆไว้ เหยียบๆหน่อย เพราะว่าให้ ให้มันติดกันน่ะ ให้ ถ้าเกิดเราไม่เหยียบมัน มันจะลอยใช่ไหม ถ้าฝนไม่ตกมันอาจจะตายได้ แต่ถ้าเราเหยียบเหยียบกดกดลงไปอ่ะ ไม่ตายเพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่ตาย เพราะอยู่เวสบี้ก็ทำเหมือนกันแบบเนี้ย เวลาจะปลูกต้นไม้ก็ขุดออก หลังจากนั้นก็เอาดิน เอาดินเอาหญ้าย้ายไปที่อื่น แล้วก็เอาดินปลูกต้นไม้ใส่ลงไปในหลุมแทน ก็ทำประมาณเนี้ย ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จ